สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Kruchulee มาแล้ว ไหนใครอยู่ตรงนี้กับครูชูลี่เข้ามาทักทายกันหน่อยนะ ครูชูลี่อยู่ไหน อันนี้อยู่ในเล้า อยู่ในเล้าไก่ <laughs> อยู่ในเล้าไก่ นี่ อยู่ตรงนี้ ไหนใครเข้ามาแล้วทักทายหน่อยนะคะ <laughs> เราอาจจะทักกันอยู่สองคน
มีเรื่องมีคนเข้ามาไหมคะ
ยังเลยไหนดูซิบางทีมันไม่ขึ้นนะว่ามีคนเข้ามา
เดี๋ยวพี่ต๊อกขอดูหน่อย ดูครู
คนหนึ่งไลฟ์อีกคนหนึ่งเข้ามาดู
ดูกันเอง
ไม่
มียัง
สวัสดีค่ะเอามีคนเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ เร็วๆเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะ Kruchulee จะได้รู้ว่า เพื่อนๆเข้ามากันแล้วนะคะ ทักทายกันหน่อย <laughs> อยู่ที่ไหนอยู่ที่สนามบินค่ะ อยู่ที่สนามบินครูชูลี่ หนีไปเที่ยว แต่ไม่บอกหรอกว่าไปไหน
ครูทำไมมันไม่ออก
ฮะมันไม่ขึ้นเหรอคะ
มันไม่ขึ้นค่ะเนี่ย อ๋อมาละมาละมาละ
นั่นไงขึ้นแล้ว มันอาจจะช้า นี่เพื่อนๆเข้ามากันแล้ว วันนี้ถามมาตอบไปนอกสถานที่ ใครอยากจะถามอะไร Kruchulee แต่ไม่ตอบหรอก <laughs> ฮะ
ไม่มี
อะไร อะไร
ไม่มีแรงค่ะ
<laughs>
ทุกคนก็จะฟังครูกล่อม
ง่วง พี่ตาบอกว่าเพื่อนๆไม่มีแรงถามแล้วมาเพื่อให้ครูกล่อมเข้านอน เอาเพลงกล่อมไหมเพลงกล่อมเวลาลูก Kruchulee นอน Kruchulee ร้องเพลงนี่โยกเยกเอ้ย น้ำท่วมเมฆเอาไหมร้องเพลงกล่อม นี่เพื่อนๆนอนกันแล้วหรือเปล่าเนี่ยนอนกันหรือยัง ถ้ายังไม่นอนมาคุยกันก่อนเร็วๆมาคุยกันก่อนเร็วๆที่รักขา
เพราะครู
ฮะ
เดี๋ยวครูไลฟ์ไม่ไหว
ฮะ
ง่วง
มาอยู่เป็นเพื่อน Kruchulee ก่อน Kruchulee ง่วงไม่ใช่อะไรหรอกนี่หาเพื่อน <laughs> บอกความจริง เนี่ย มีคนไลฟ์หนึ่งคนแล้วก็มีคนดูหนึ่งคนก็คือคนนี้ <laughs> ดูดิ คนคอมเมนต์ก็คือคนนี้
คนชม
คนไลฟ์อยู่ตรงนี้ คนชมอยู่ตรงนี้ คร
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
บองค์ประกอบ นี่
เดี๋ยว kruchulee ไลฟ์เสร็จครูตาไลฟ์ต่อครูชูลี่ดู
<laughs> เปลี่ยนเป็นคนดู
เออตลก
ครบองค์ประกอบแล้วมีคนไลฟ์แล้วก็มีคนดู เรียกว่าได้โอเคไหม ไหนใครยังไม่นอนเร็วๆเข้ามาทักทายกันก่อนนะคะ
พยายามปลุก
<laughs> นะเอาเร็วๆนะคะเดี๋ยว kruchulee จะเหมือนข่มขู่ไงก็ไม่รู้เร็วๆเร็วๆ
หลับหมดจริงๆอ๋อเหรอคุณโจ
สวัสดีครับคุณโจคุณโจยังไม่นอนเหรอง่วงยัง เที่ยวให้สนุกเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับคุณครูโอเคนะคะนี่สนุกตั้งแต่ยังไม่ไปแล้วเนี่ย <laughs> กินเยอะมากเลยเพราะว่าง่วงเนี่ย ง่วงก็เลยกิน ดูดิกินทั้งโค้ก กินทั้งน้ำส้ม
หลายอย่าง
กินลาซานญ่า
โค้ก โค้กน้ำส้ม
ใช่กิน ต้มข่าไก่ กินอะไรอีกชีส โอ้กินเกือบจะทุกอย่างที่เขามีแล้วตรงเนี้ย แต่ก็ยังไม่หายง่วงมาคุยกับเพื่อนๆดีกว่า
บอกเพื่อนๆช่วยกันปลุก
<laughs> เพื่อนๆช่วยกันปลุก
ช่วยกันปลุกขึ้นมาคุยกับครูหน่อย
นี่เอาสารมาเสพป่ะเหรอ
นี่
สารพริก <laughs> พกพริกมาด้วยพกพริกมาด้วยเหรอพกพริกมาด้วยเหรอเนี่ยนี่ วันนี้เพื่อนๆจะถามอะไร kruchulee ไหมคะ ถามมาเลยแต่ไม่ตอบ <laughs> ไม่มีแรงตอบแล้วง่วง ยังมีแรงตอบได้อยู่ ขอให้ถามมาเถอะเดี๋ยวจะตอบให้ อย่าให้คุยกันอยู่สองคนเลยนะคนฟังก็อยู่ตรงเนี้ย
พอคุณโจ พอคุณโจทักครูเสร็จ
กับ
บอกให้ครูเดินทางโดยปลอดภัยทั้งไปและกลับเสร็จแล้วคุณโจก็หลับ
คุณโจหลับไปแล้วใช่ไหมเนี่ย มา อวยพรเสร็จก็หลับ อวยพรเสร็จก็หลับ ไลฟ์นี้มันจะยังไงเนี่ย
แน่เลย
ไลฟ์นี้มันจะยังไงเนี่ยไม่นะชูลี่เคยไลฟ์ตอนตี 2:30ด้วย
เหรอฮะไม่มีคนดูเหรอฮะ
โอ้โหตอนนั้นคนดูเพียบเลย
อืม
เพราะชูลี่ไม่ได้ไลฟ์มา4 วัน
อืมอืม
<laughs> ตอนนั้นนะ
อืม
โอเค วันนี้ใครจะถามอะไร kruchulee บ้างถ้าไม่ถามเนี่ย จะให้สอนเรื่องอะไร อยากรู้เรื่องอะไร
อืม สิบคน
ใช่
คนดู10 คนครู
ที่ยังไม่ง่วง9 คนว่า1 คนอยู่ตรงนี้1 คนอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นคน <laughs> ไม่ถาม ถามกันไหม มึง
หรือว่าทุกคนเปิดมาดูแต่ว่านอนหลับ
แต่ไม่รู้จะถามทุกคนอาจจะไม่มีสติจะถามแล้วเพราะว่าง่วงง่วงพอกันใช่ไหม นี่ Kruchulee อยู่ที่นี่ <laughs> พยายามอยากจะให้ถามแต่ไม่มีคนถาม ถามกันหน่อยดีถามกันหน่อยดีจะได้ตอบ คือให้คิดสอนเองเนี่ยไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวละ กินเยอะมากนะคะ อยู่ที่ เล้าไก่อยู่ที่เล้าไก่นี่พาเดินดีกว่าง่วง <coughs> อยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ถามจะไปแล้วนะ งอนงอน ถ้าไม่ถามจะไปแล้วนะงอน หรือว่าจะให้สอนอะไรดี ไม่รู้จะสอนอะไรอ่ะมันง่วงไงมันง่วง สอนอะไรดี สอนอะไรดี <laughs> ไม่มีคนถามแล้วก็ไม่มีคนสอนเรานั่งจ้องตากันแล้วกันเอาเป็นว่าเราสามารถที่จะ จูนจิตผ่านสายตา
กูดูตั้ง15 คน
<laughs> มาดูเฉยๆแต่ไม่ถาม <laughs> มาดูเฉยๆแต่ไม่ถาม ถ้าไม่ถามเนี่ยครูขายของแล้วกัน <laughs> ชวนเพื่อนๆมาสัมมนาสด Kruchulee ดีกว่าวันที่2 วันที่2 กุมภานะคะสัมมนาปรับพลังงานเพิ่มพลังเงินด้วยพลังจิตโอเคไหมเนาะใครที่ คอร์สนี้นะสอนสดนะคะที่กรุงเทพเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ ยังควบคุมพลังงานในตัวเองไม่ได้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้อย่างเช่น เวลาเครียดแล้วทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ งานก็แย่ความสัมพันธ์ก็แย่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไงนะคะหรือว่าใครที่รู้สึกว่าทำไมไม่มีโชคเลยทำไมโชคดีไม่เข้าข้างเวลาที่ เหมือนจะได้อะไรแล้วก็ไม่ได้พลาดทุกทีนะคะครูจะบอกเลยว่าการที่ถ้าเราสามารถปรับพลังงานได้เนี่ยมันหมายความว่าเราสามารถเพิ่ม ภาชนะในการรองรับโชคดี นึกออกไหมเพราะว่าถ้าเราเนี่ยคือการรับจำได้ไหมเวลาที่จักรวาลจะส่งอะไรมาให้เราเนี่ยนะคะตัวเราเนี่ยจะต้องรับด้วยเราจะต้องอยู่ในสภาวะแห่งการรับก็คือภาชนะของเราสมมุติว่า ถ้าคุณเอาช้อนอะ ไปรองรับน้ำฝนอะคุณก็จะได้แค่ช้อนเดียวถูกปะ แต่ถ้าคุณลองเอามาเป็นโอ่งเอามาเป็นแบบกำมังใหญ่ๆหรือว่าคุณขุดสระหน้าบ้านไว้เลยเอาไว้รองรับน้ำฝนอะ ปริมาณมันต่างกันถูกไหม ถามว่าทำยังไงล่ะให้ไอ้แค่ช้อนเล็กๆที่เราเอาไปรองน้ำฝนเนี่ยมันใหญ่กลายเป็น บ่อน้ำกลายเป็นโอ่งกลายเป็นบ่อน้ำใหญ่ๆนะคะซึ่งครูเปรียบเทียบแบบนี้ให้เห็นหมายความว่าไอสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นโชคดีน้ำฝนเนี่ยคุณว่าน้ำฝนเนี่ยมันมีจำกัดไหมล่ะ มันตกทุกที่ถูกไหมมันขึ้นอยู่กับว่าภาชนะคุณน่ะมันเล็กหรือใหญ่ คุณจะเอาแก้ว หรือคุณจะเอาโอ่งไปใส่หรือคุณจะแบบว่า ขุดสระลองเลย มันขึ้นอยู่กับคุณถูกป่ะเพราะว่าหน้าที่ของธรรมชาติหรือว่าหน้าที่ของจักรวาลก็คือ ฝนเทลงมา แต่คุณจะตักตวงได้เท่าไหร่คุณจะเก็บมันได้เท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะดังนั้นเนี่ยพลังงานหรือว่าพลังเงินอ่ะมันมีอยู่ท่วมท้นอยู่แล้ว แต่คุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมเนาะซึ่งในคอร์สนี้นะคอร์สปรับพลังงานเพิ่มพลังเงินก็คือการที่ คุณจะเปลี่ยนภาชนะ ในการที่ถ้าเกิดว่าเดิมเนี่ยคุณเคยเอาแก้ว นะคะไปรองรับ โชคดีเงินทองเนาะเปลี่ยนจากแก้ว เป็นโอ่งใบใหญ่ๆ เป็นสระน้ำ นั่นแหละ คอร์สนี้ก็จะเหมาะกับอันนั้นโอเคไหม เพื่อนๆเข้าใจไหมคะถ้าใครที่อยากจะมาเจอกันนะคะวันที่2กุมภา เนาะที่กรุงเทพนะคะเรียนสด ขอบคุณค่ะ เรียนสดเจอตัว kruchulee นะคะวันที่2กุมภาก็จะอยู่ที่ 10,900 บาท 10,900 บาทนะถ้าใครมาที่กรุงเทพไม่ได้นะคะอยากเรียนเป็นออนไลน์นะคะ ก็
ได้สิคะ
อยู่ที่
จริง
6,900
จริง
6,900
จริง โอ้ยเกิดขึ้นกับพี่ไม่รู้กี่หนแล้วจริง
จะได้รวย
จะได้รวยใช่ไหมจะเรียกเงินใช่ไหม
<laughs>
อืม อัน
ต้องพูดว่ารวยเลยค่ะต้องพูดว่ารวยเลย
ทำสมาธิบ้างป่ะคะ เออทำสมาธิบ้างไหมคะไม่ได้ทำหาเวลาทำแป๊บหนึ่งก็ยังดีคือยังไงก็ตามนะให้จิตนิ่งก่อนเราจะได้ไม่คิดมากให้จิตเรา
เข้าใจไหม เวลาที่พลังงานของเราดี
ว่าง เดี๋ยวเรา
ภาชนะของเราก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ
เอางี้ คือ
พอภาชนะใหญ่ขึ้นเนี่ย
ลบเข้ามา
คุณก็จะตักตวงโชคดี
คือหมาย
ความมั่งคั่งความร่ำรวยเข้ามาหาเราได้ทั้งหมด
ยิ่งมัน แก้
เนาะเพราะว่ามันมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนลมเงินทองทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะ
อย่างวังวนเนี่ย
มี
เราทะเลาะกัน
ไม่จำกัดสำหรับทุกคนนะคะ
เราจะมี เนาะคิดอย่างนี้นะคะว่า
<laughs> ขนาดลูกศิษย์จะหลับ
เราคิดอะไรเราได้
แล้วคุณครูก็ยังจะพาไปโรงเรียนอีกครับ <laughs> จริงๆนักเรียนไปหลับได้นะคะ
เราพูดอะไรเราได้ ถ้าเราจะไม่พูด เกิดขึ้นกับพี่แล้วพี่ถึงได้มาสนใจเรียนอะไร
แต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้านักเรียนจะไปหลับได้นะคะแล้วค่อย
มีจริงมีสิ่งที่ก้าวสอน
ตื่นขึ้นมาค่อยมาดูย้อนหลังก็ได้โอเคไหม เนาะ ไม่จำเป็นต้องดูตอนนี้
คิดดีคิดบวก
คิดบวก เดียว
โอเคพี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ต้องอารมณ์ดีด้วยค่ะ
อารมณ์ดีด้วยใช่ไหมคะขอบคุณ
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ หน้าพี่คุ้นๆน่ะ
<laughs> น่า คุณเหรอคะ
คุ้นนะ เหมือนก็เคยดูใน TikTok หรืออะไรหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่ไหมจำชื่อได้ไหม
จำไม่ได้ เคยผ่าน
Kruchulee
อ๋อ
อันนี้ครูตะ
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณนะคะที่จำได้
ค่ะดีใจจังเลยที่ได้เจอ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับปอยังไม่นอนเหรอ เนาะมาเจอกันนะคะวันที่2กุมภา <laughs> สำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้วิธีในการปรับพลังงานในตัวเองนะคะซึ่งมันก็คือในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนั่นแหละแต่ว่า ในคอร์สนี้นะครูจะเน้นไปที่เวิร์กช็อปนะคะในเรื่องของการที่เพราะว่าแต่ละคนจะมีความท้าทายที่แตกต่างกัน เนาะดังนั้นคุณจะต้องควรที่จะมีคู่มือในการปรับพลังงานที่จำเพาะและเจาะจงบางคนมีปัญหาเรื่องคู่ครองบางคนเรื่องของสุขภาพบางคนเรื่องของการเงินเนาะวิธีการที่เราจะปรับพลังงานในแต่ละด้านให้มันเจาะจงเนี่ย มันมีวิธีอยู่เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่เจาะจงตั้งแต่ระดับความคิดพลังงานของคุณก็เจาะจงไม่ได้เหมือนอย่างเช่นคุณบอกว่าคุณจะไปเที่ยวถามว่า จุดหมายปลายทางของคุณเนี่ยถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยฉันอยากไปเที่ยวเนี่ยมันจะไปที่ไหนคะ ถ้าเราไม่เจาะจง เราจะอยู่กับบ้านจริงไม่จริง นะคะสวัสดีจ้าโรส <laughs> เริ่มเข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาแล้ว <laughs> ปอบอกยังไม่นอนเนาะ โอเค งั้นเนี่ยเราก็ ตอนนี้นะ เพื่อนๆสามารถถามคำถาม kruchulee ได้แล้วครูจะตอบให้ เนาะคล้ายๆรายการถามมาตอบไป <laughs> แต่วันนี้คือรายการอยากให้ถาม <laughs> เพราะอยากจะตอบ <laughs> เพราะว่าง่วงดูดิตาหวานฉ่ำหมดแล้วตา kruchulee อะหวานฉ่ำหมดแล้วอะ แต่ถามได้สำหรับคนที่นอนดึกไง คนที่นอนดึกครูก็ มาเป็นเพื่อนคนนอนดึก <laughs> จริงๆไม่ได้มาเป็นเพื่อนคนนอนดึกแล้วหาเพื่อนที่ตัวเองง่วง ไปเอาอีกเหรอ
จะไปเอาไปที่ฟัน
อ๋อ
คือว่า
ฮะ
หาเพื่อนเพราะว่าครูก็ง่วงแล้วก็หาที่นอนไม่ได้
กินก็แล้วอะไรก็แล้วยังเวลายังไม่มา เวลายังไม่ได้เดินทาง ทำไมยังสว่างครับ อ่ะครูอยู่ที่สนามบินค่ะครูอยู่ที่สนามบินนะรอขึ้นเครื่องบินอยู่นะแอบหนีไปเที่ยว ตอนนี้อยู่ในเล้า ของอิมิเรต อยู่ในเล้าของอิมิเรตเตรียมที่ จะบินแล้ว บินประมาณตีสอง ตีสอง ก็เลยยังไม่นอน ไม่ใช่ยังไม่นอนหรอกมันนอนไม่ได้ <laughs> รอขึ้นเครื่องบินอยู่นะคะ อ่ะทีนี้ถ้าใครอยากจะถามนะครูก็จะตอบให้ แต่ถ้าไม่มีใครถามครูก็จะไปแหละ
ไปไหน
ไปไหนก่อน
Attention, attention, please.
นี่
Good morning, ladies and gentlemen.
เดี๋ยวฟัง
Good morning อะ
Emirates 9 invite you to boarding flight EK385, EK385 select to Dubai. Departure time at 1:20. Departure time at 1:20. Boarding through gate number S117,
1:20 ใช่ S117
S117. Please
1:20
Your flight is in the boarding and passport at the boarding gate. Thank you for choosing to fly with Emirates. We wish you happy flight to our dream. Thank you.
เอ้ยตรงนี้มันใกล้เกตเราปะ
ท่านสายการบิน Emirates เที่ยวบินที่
ไม่ทราบเหมือนกัน
ตอนนี้ที่เนเธอร์แลนด์
EK385 ขณะนี้เครื่องพร้อมเดินทางไปสู่ดูไบ
1 ทุ่มค่ะโอเค ตอนนี้
ในเวลา 1:20 น.ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณประตูหมายเลข
ที่เนเธอร์แลนด์นะฮะทุ่มหนึ่ง 6 ชั่วโมง
S117 S117 ขอบคุณค่ะ
ที่เนเธอร์แลนด์ทุ่มหนึ่ง
นี่เขาเรียกแล้วเหรอเนี่ย
เขาเรียกแล้วไหม
เดี๋ยวพี่จะไปเช็คให้
เมื่อกี้ครูได้ยินทันได้ฟัง เพราะว่า gate เราไม่รู้อยู่ไกลเปล่า
แม่เดี๋ยวถามครูไม่ต้องห่วงไลฟ์ไปก่อนไลฟ์ไปก่อนมีคนตื่นมาดูแล้ว
ยังไม่เคยไปเลยเนเธอร์แลนด์อ่ะ เดี๋ยวไปเยี่ยมโรสเมตาดีกว่า <laughs> เนอะดีไหม แต่เราไปนั่งตรง gate เลยก็ได้นะ
เนาะนั่งบนนี้สบายกว่า
มันไม่ไกลใช่ไหม gate อ่ะ
ไม่ไกลมากหรอกค่ะครู
ถ้าไม่ถาม โอ้ยคุณประโยนยังไม่นอนเหรอนี่ทำไม สาวๆของครูนี่นอนดึกกันจังเลยนะคะทำอะไรกันอยู่คะ ไม่ว่า kruchulee จะมา หัวค่ำ ดึกนะหรือดึกมากนะ <laughs> คุณประยนต์ก็ยังมาอยู่แฟนๆก็ยังมาอยู่นะคะจริงๆทุกครั้งที่โผล่มาเนี่ยนะก็อยากจะ ทำอะไรให้เพื่อนๆได้ประโยชน์แหละอยากจะสอนนะอยากจะให้คำตอบอะไรบางอย่างที่เพื่อนๆอยากจะรู้นะคะดังนั้นเนี่ย ซึ่งตอนนี้มันดึกแล้วไงนะคะแต่ก็นอนไม่ได้ <laughs> นะ
ครูขา boarding แล้วค่ะ
ค่ะ โอเคไป งั้นเดี๋ยวเราไปดีกว่า เดี๋ยวครูต้องไปแล้วค่ะคุณครูมาเยี่ยมได้ค่ะโอเค <laughs> เดี๋ยวครูต้องเตรียมตัวแล้วนะคะเดี๋ยวไว้ ถึงสถานที่แล้วมาไลฟ์เจอกันใหม่นะคะทุกคน Good night นะคะ บาย พี่ตาบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย